E F M on T V Weekend.
นุ้ยปล่อยโฮ โดนแฟนคลับเจมส์จิ รุมด่า เจมส์จิยันอยากขอโทษนุ้ย ลั่นพูดความจริง เจนี่เอ๋แถลงจดทะเบียนสมรส ยันไม่ท้อง
สวัสดีครับสวัสดีน้องดาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ซัน
เฮ้ยทำไมนี้พี่บุ๊กเปลี่ยนไป
ดูผอมเพรียวมะ
ถูกต้อง
นี่ไง ไปขึ้นเขียงพี่บูก็เลยต้องมาแทนนิดนึง
ขึ้นเขียงขึ้นเขียง ใช่ วันนี้น้องดาวก็มาแทนมาดูแลนะฮะ แต่ประเด็นข่าวบันเทิงเรายังฮอตเหมือนเดิมนะครับ กับสับประเด็นร้อนสับประเด็นฮิตกับ
ถูกต้อง
EFM on ที วี Weekend เอ๊ะวันนี้ถ้าเราเปลี่ยนนะ
Weekend แน่นอนตอนนี้ทุกคนต้องทำท่านี้นะคุณผู้ชมคะกับ
ทำไม ถูก
เอ็ม บี เอส เจ เอ
เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าระอุนะ
โอ้โห
ข่าวพรบนิรโทษกรรม ม็อบเบิบต่างๆ หลบไปก่อนเจอข่าวนี้
ถูกต้อง นักข่าวหายไปเลยลงทะเบียนที่งาน
ถูก
สองร้อย คนคุณผู้ชมเรียกว่ารวบรวมเอานักข่าวทั่วประเทศไทยเดาว่าจริงๆ
ถูก จริง ๆ
นักข่าวอาชญากรรมอาจจะอยากไปด้วยซ้ำ
ถูก ทุกคนติดตาม
แต่ว่าเกรงใจ
เป็นวาระแห่งชาติได้เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามีประเด็นนี้มาฝากกันนะฮะสำหรับใครที่อยากติดตามสำหรับกรณีของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์แล้วก็คุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณด้วยนะฮะ
ใช่ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราบอกช่องทางของการติดตาม EFM on ที วี Weekend กันหน่อยดีกว่านะคะ
ครับ
แน่นอนว่าใครที่โอ้โหติดรถติดอยู่ตรงไหนอยากจะไปดูตรงนั้น
อยู่ข้างนอกแต่อยากดูทำยังไง
นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูได้ตลอดเลยนะคะกับแอปแอปพลิเคชัน
อืม ครับ
จี เอ็ม เอ็ม Channel นั่นเองเข้าไปแล้วก็ search จี เอ็ม เอ็ม Channel แล้วก็เลือก Green Channel ของเรา อี เอฟเอ็ม
อืม
on ที วี Weekend รอคุณอยู่ค่ะ
ถูกต้องนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับ Facebook ครับ เข้าไปกดไลค์ได้เลย search ว่า EFM on ที วี นะฮะ ในนั้นก็จะมีข่าวบันเทิง คลิปวิดีโอต่างๆ
อืม
ที่ศิลปินหรือว่าดาราที่ใครที่ชอบเข้าไปดูได้
อืม วันนี้นะคะ
อืม
รับรองว่ามีหลายประเด็นฮอตๆ แต่เรามาแบบเรียกว่าเรียกน้ำย่อยกันก่อน
น้ำย่อยก่อน ของดีๆต้องไว้ข้างหลัง
ประเด็นเล็กๆๆๆๆกันหน่อยละกัน
ใครคนนี้เธอปลื้มปริ่มนี่
โอ้ยปลื้ม
<laughs> ผู้ชายที่เป็นข่าวกับผู้หญิงคนนี้
<laughs> หรือว่าเธอจะเถียงว่าเธอไม่ปลื้ม
ปลื้ม
คิมเบอรี
อ่า
่ กับหมากปริน
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังไม่จบคือก่อนหน้านี้พูดได้เลยนะคะว่า
ทำไมทำไมเล่าเล่าเล่าสิ
คือยังไม่ประสานรอยร้าวกันได้ดีเลยอะระหว่างคุณเจษที่เขาเป็นแฟนกันอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อ่าอ่า
คือมีข่าวออกมา มีเรื่องของการคุยไลน์ออกมานะคะว่า
ครับ
เอ้ยแอบคุยไลน์กับหนุ่มหมากแบบเหมือนแบบตีสนิทเกินเพื่อนหรือเปล่า
อืม
จนหนุ่มเจษออกมาโหหัวเสียท่ามกลางอินสตาแกรมของตัวเองอืม
ถูก ถูกโพสต์รูปปงรูปปืนขึ้นมา แล้วก็นี่นะฮะล่าสุดมีคนแอบเห็นตาดีอีก
อืม
ว่าเขาควงคู่ไปเที่ยวเสม็ดแล้วก็ไปเล่นน้ำมีการ
อะไร
kiss kiss กันกลางแจ้ง
จุ๊บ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 เงี้ยเหรอ
เธอว่าควรไหมเพราะว่าหน้าตาเขาทั้งสองคนเนี่ย ทุกคนก็เห็นก็รู้ไหม
ก็ถ้าสมมติว่าเขาข่าวมันเป็นเรื่องจริงสมมุตินะคุณผู้ชมข่าวมันเป็นเรื่องจริงแล้วเขาแบบเออมีใจให้กัน
อืม
เฮ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติของเขาไงเออ
หรอ ฉันอยากจะไปส่องกล้องจังเลย
ฉันอยากจะติดกล้องวงจรปิดไว้ตรงนั้นน่ะ
ใช่ อ่า ให้คุณคิมเคลียร์หน่อยซิประเด็นนี้เป็นยังไงครับ
ไม่ค่ะ
อืม
งานก็คืองานเราก็ยังเป็นเพื่อนกันยังเป็นพี่น้องกันแบบเหมือนเดิมค่ะทำงานได้ปกติ
พอดีมันมีข่าวว่า มีคนเห็นว่าคนหน้าคล้ายคิมกับหน้าคล้ายหมากจูจุ๊บกันที่เสม็ดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ ไม่มีค่ะไม่มีทางค่ะอืมอาจ
อืมอืมอืม ได้มีออกไปสมงเสม็ดกันสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะครับ
ไม่ได้ไปกันสองต่อสองค่ะก็อย่างที่เคยบอกเอาไว้ค่ะว่าไปกันหลายคนเพราะว่าไม่ได้ถ่ายละครก็เลยไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ไม่มีทางที่จะทำอะไรอย่างนั้น
อืมคนที่เห็นมา
แต่ไปมาจริงใช่ไหมฮะ
ไปจริงค่ะก็ก็เคยบอกแล้วค่ะ
อืม อืม
พี่หมากก็ไปด้วยใช่ไหม
อืม ไปค่ะไปกันหลายคน
แล้วพี่เจษได้ไปด้วยเปล่าฮะ
พี่แจ๊ดอยู่ญี่ปุ่นนะคะตอนนั้น
อืม
อืม ไม่อะค่ะพอแล้วแหละเนาะ
ตอนก่อนไปนี่ได้บอกพี่เจษก่อนไหมหรือว่าขอเนื้อยงเนื้อญาติอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้บอกค่ะเพราะว่าวันรุ่งขึ้นก็ไม่ได้ถ่ายละครเราก็เลยบอกไปว่าโอเคเราไปทะเลนะคะอะไรอย่างงี้แค่นั้น
มันมีช็อตที่เราอยู่พี่หมากสองคนหรือเปล่าคนก็เลยมองว่าเอ๊ะอาจจะแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคนเลยนะคะอืม
ตอนไปคิดไหมฮะว่าพอไปแล้วมันจะต้องเป็นข่าวออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะร้ายแรงอะค่ะเพราะว่าเราก็ไปกันในฐานะเพื่อนแล้วก็บริสุทธิ์ใจกันนะคะ
อืมเขาบอกว่าคนเห็นเขาบอกว่าเล่นน้ำด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อืม อืม
อืมอืมเบื่อไหมคะคราวนี้เหมือนคนก็ยัง แบบโฟกัสไม่เลิก
ค่ะก็เข้าใจอะค่ะแต่ก็ก็พยายามพูดได้เท่าที่เท่าที่พูดอะเนาะ
หรือเราอาจจะแบบว่าเฟดออกไปจากพี่หมากสักพักหนึ่งรอให้ข่าวมันเงียบๆแล้วค่อยอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะก็อย่างที่เคยบอกเอาไว้อะค่ะว่า ว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนกันยังต้องทำงานด้วยกันยังถ่ายละครด้วยกันเพราะฉะนั้นมันมันไม่ ความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนไม่ลดลงหรอกค่ะแต่ว่าอาจจะคุยกันในไลน์ในอะไรเงี้ยน้อยลงค่ะ
อ
เอ๊ะดูติดติดขัดขัดๆนะ
ืม เธอว่างั้นเหรอ
ฉันได้กลิ่นตุ่ๆไหม
เธอจับพิรุธเหรอ
ใช่
เธอมีอะไรเปล่า
ก็ดูสัมภาษณ์แล้วก็ก้มๆหน้าๆเสียงอ่อยๆไหม
แต่แหมหมากอะนะ ก็คงจะแบบเด็ดประมาณนึง
ไม่เด็ดธรรมดาเด็ดมาก <laughs> รู้ได้ยังไง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั้นเขาไม่เคี้ยวกันมาตั้งแต่สมัยที่เออสมัยก่อน
อ้าวรู้อีก
ก็คนแก่ก็ต้องกินหมากอย่างงี้
อะไรล่ะ อ๋อเธอล่ะเธอยังไม่แก่เธอก็หิวหิวไหม
ไม่เกี่ยวกันหมากเมิก ไม่หิว
เอาไหม <laughs> เธอบอกผ่านสื่อได้นะ
อย่านะ อย่าสร้างความร้าวฉาน ไม่เอาไม่ควรพี่ซันอ่ะ
<laughs> เอออ่าอีกหนึ่งข่าวฮะ โอ้ยหลายๆคนช่วงนี้ก็เป็นแฟนคลับของคุณเจมส์จิรายุ
อืม อูเขามาแรงที่สุด พูดเลยไม่ว่าจะหยิบจับอะไรนู่นนี่เขาถ้าเขามาแตะตัวเธอเป็นประเด็น
ใช่ เราเป็นเลอค่าขึ้นมาทันที
ถูกต้อง
ฉันดูเป็นสินค้าหนึ่งอันที่
ตัวเธอกลายเป็นสีทองระยิบระยับขึ้นูมา
ถ ก จริงๆนะฮะ
เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นแน่นอนเออ
แล้วก็นี่ครับล่าสุดคุณนุ้ยสุจิราเขามีอีเวนต์หนึ่งอีเวนต์แล้วก็ได้คุณเจมส์จิรายุเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ อืม ค่ะ
คือปกติเนี่ยก่อนทำงานเขาก็จะมีการพิธีกรก็ต้องเข้าไป brief
อ่ะคุยกันก่อนว่าเอองานจะเกี่ยวกับอะไร
ใช่ไหมเออ
แล้วตรงนี้พี่จะพูดตรงนี้อะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละแล้วคุณนุ้ยเขาก็บอกว่าเออเวลาไปทำงานกับใครเนี่ยเขาก็อยากถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก
เออ เออ
เขาก็ไปขอถ่ายรูป
ค่ะ
ทันใดนั้นเองก็มีผู้จัดการ หน้าตาทางพิจิตรพิจิตรแต่พูดภาษาอังกฤษ เอ๊ะ ทำไม
Stop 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 เงี้ยเหรอเอ
ใช่ แล้วก็บ่นเรื่องการใส่กางกงกางเกงว่าเออมันฟิตมันอะไรยังไง
อว่ะ มันไม่เหมาะสมกับน้องฉันหรือเปล่า
สรุปคือก็ไม่ได้ถ่าย
หรอ
อ้าว
แล้วก็เป็นประเด็นเพราะว่าเหมือนคุณนุ้ยออกมาพูดเพราะมีนักข่าวไปถามไง
ถูก ใช่แล้วก็โฟนอิน ในแฉแต่เช้าด้วย
หรอ
ใช
อ่ืมเป็นประเด็น
อืมมันก็เลยประเด็นขึ้นมานะฮะอ่ะเดี๋ยวก็ไปคุยคุณนุ้ยดีกว่าว่าประเด็นนี้ยังไง บอกปล่อยโฮด้วย
อืม
น่าสงสารนะ
ใช่ ก็แฟนคลับโดน โดนแฟนคลับด่าอย่างงี้
ใช่ ไปชมไปชมหน่อย
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ คือนุ้ยเนี่ยมีพี่ที่เขาเป็น stage
เออ
ที่เขาจะดูแลพิธีกรเนี่ยตลอด เพราะเขาจะต้องคอยเพิ่มคิวว่ามีอะไรเพิ่มไหมชื่ออะไรเพิ่มไหมเขาจะอยู่กับนุ้ยตลอดนะคะ พี่คนนี้ก็เป็นทีมงานนะคะคนหนึ่งแล้วก็ทำงานกันมานานแล้วก็จะติดตัวติดกันตลอด และทีมงานที่อยู่ในงานนั้นก็จะเห็นว่านุ้ยไม่เคยอยู่คนเดียวเลย จะมีพี่คนนี้ติดตัวนุ้ยอยู่ตลอด คราวนี้พี่เขาก็บอกว่านุ้ยไม่เคยเจอเอ่อคุณเจมส์ใช่ไหมบอกว่าใช่แล้วต้องสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่างั้นไป brief ไป brief ไหมนะคะ
อ๋อ
พอ brief เสร็จ brief เสร็จ นุ้ยก็จะออกแล้ว เราก็อยากทำงานร่วมกันน่ะ
เออก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เราก็อยากถ่ายก็บอกน้องเจมส์พี่ขอถ่ายด้วยได้ไหมใช่ไหมคะเออก็น้องก็เออเออนุ้ยก็ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น พอดีเอ่อผู้จัดการเขาเนี่ยค่ะก็ก็พูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษพูดกับน้องเขานุ้ยก็จับใจความคร่าวๆได้ว่าเอ๊ะกางเกงเป็นอะไรนุ้ยก็เลยถามไปว่ากางเกงเป็นอะไรหรอน้องบอกว่าเออกางเกงแบบฟิตนะครับครับอ๋อนุ้ยก็เลยบอกว่าอ๋องั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเพราะว่านุ้ยต้องรีบไปขึ้นเวทีแล้วเพราะนุ้ยต้องขึ้นเวทีก่อนน้องเขาเนี่ยสองชั่วโมงเขาเลยเอองั้นไม่เป็นไรนุ้ยก็เลยเดินออกไปแต่น้องเขาก็ยังน่ารักนะคะน้องเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวผมแบบว่า
อ๋อ อืม อ๋อ ใส่กางเกง
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมามาถ่ายรูปด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือนุ้ยก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจคือตอนนั้นคือเราก็เข้าใจแล้วก็คือภาพที่เห็นก็คือว่าคือไม่รู้จริงๆว่าน้องเขาใส่อะไรเพราะว่า
อืม
น้องเขาห่มผ้าห่มอยู่
เออ
อืม
ณตอนนี้พี่นุ้ยมีความรู้สึกน้อยใจไหมครับพี่
เออเพราะว่าแฟนคลับเหมือนจะเข้าออกลบป้องเขาแต่ทั้งที่เราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
<laughs> พูดยาก
อืมมันพูดยากนะ
อืม
คือนุ้ยเข้าใจทุกคนเอาเป็นว่านุ้ยเข้าใจทุกคนดีกว่า
อืม
นุ้ยยอมแบบ
ผิดเองไงอ่ะ
นุ้ยไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
เออ
แต่ยอมโดนด่า
แต่เราทำผิด
อืม
แต่ร้องไห้แล้วอ่ะ
เออ
บิว
อืมโอเคแต่ว่าน้องเขาก็ฝากมาขอโทษพี่นุ้ยเหมือนกันถ้าเกิดเรื่องที่เข้าใจผิดไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับเขา มันกดดันมันกดดันเออ พี่นุ้ยโอเคไหม
ฉันชอบบุคคลที่อยู่หลังไมค์ทั้งหมด
ชอบมากชอบนักข่าวที่พยายามเหมือนบิวอะ
อืม
เหมือนผู้กำกับที่กำลังแบบอยากให้นางเอกร้องไห้อะ
คนนึงบอกว่า คนนึงบอกจะร้องแล้วจะร้องแล้วอีกคนนึงมันกดดันมันกดดันเอ๊ยยังไงวะ
อืม มันกดดันพี่เข้าใจพี่เข้าใจไม่เอานะไม่เอา
แล้วเขาก็ยิ่งร้องหนักนะ
<laughs> นี่คือมันเป็นประเด็นนะคะ
เออ
หลังจากที่ถ้าใครได้ฟังแฉแต่เช้าได้ดูแฉแต่เช้า
อืม
ซ้อมมดดำของเราเคยได้เมาส์มอยเอาไว้
ซอมดพูดอะไรทุกอย่างเป็นประเด็น
ใช่เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนพูดหมดว่าตัวน้องตัวเจมส์จิรายุน่ะ
เออ เขาน่าร
ดีดีเป็นคนดีเป็นคนแบบไม่ถือตัวไม่อะไรเลย
ั ก อืม
แต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยจะเกิดกระแสจะเป็นประเด็นจะตกลงมาได้ เพราะผู้จัดการ
คนรอบข้างเพราะว่าทำไม
ใช่
คนดูแลหกคนนะเธอ
จริงเหรอ
ใช่ไม่ธรรมดาไหม
นี่ศิลปินเกาหลีชัดๆทูพีเอ็ม
แล้วไปเชียงใหม่นั่ง first class นะจ๊ะเขาไม่ให้นั่งกับประชาชนปุถุชนทั่วไปนะแยกแยก
หรือเปล่า อ๋อเหรอ นี่ไง คือเขา treat แบบศิลปินเกาหลีเลยนะ
นี่ ถู
ทุกครั้ง
กแล้วเขาก็จะส่งไปเรียนเกาเอ่อเรียนร้องเรียนเต้นที่เกาหลีปลายปี
เรียนเต้นใช่ไหม อื
อืมบางทีไม่รู้สิเราว่าคุณนุ้ยสุจิราเขาก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะเป็นทั้งนางสาวไทยพิธีกรนักแสดงอย่างเงี้ยอืมเขาก็ดังอยู่
ม ใช่ ค่ะ สงสารเขาอะ
พอไปขอถ่ายรูปไม่ได้อย่างงี้ก็น่าชาไหม
เสีย self ไงเราก็งงถ้าเป็นดาวโอเกะเป็นซันเดย์ใครอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เป็นไร
ใช่
ไม่เป็นไร ไม่ไม่ถ่ายด้วยเราเข้าใจ
ไม่ถ่ายด้วยเดี๋ยวแอบถ่ายเอง
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปแล้วเดินชนปั๊บ
ใช่ เออถึงเขายืนอยู่ฉันก็แอบถ่ายได้ไม่เป็นไร
ถ่ายเลย ง่ายๆอืมถูกต้องเรื่องพวกนี้เราชำนาญอยู่แล้ว <laughs> ค่ะ
เออ มาอีกหนึ่งข่าวหลังจากที่คุณนุ้ยพูดไปแล้ว
อืม
ฟังฝั่งคุณเจมส์จิบ้างเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไง
นี่แหละเราแบบฟังความสองข้างเสมอ
อืม แต่จริงๆเราอยากให้ไปสัมภาษณ์คนที่เดินเข้ามาคุยมากกว่า
เนาะ
อืมเพราะว่าบางทีคุณเจมส์จิเขาจะอาจจะไม่รู้อะไรอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับน้องเจมส์จิดีกว่าครับว่าประเด็นนี้เขาเคลียร์ว่ายังไงบ้าง
อืม
ล่าสุดเมื่อกี้มีคนไปสัมภาษณ์พี่นุ้ยบอกพี่นุ้ยร้องไห้กับประเด็นนี้เพราะว่าพอตอนที่ไปขอเจมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แบบว่าใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวอะไรเงี้ย
ก็ใส่บ็อกเซอร์จริงๆครับตอนนั้นใส่บ็อกเซอร์จริงๆแล้วก็ผมก็ได้ได้แง้มๆให้พี่เขาดูด้วยครับใช่เพราะว่าใช่เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็กลัวจริงๆครับว่าถ้าแบบว่าถ้าถ้าถ้าเกิดว่าผมใส่บ็อกเซอร์แล้วก็แบบว่าถ่ายรูปไปแล้วรูปออกไปแล้วกลัวกลัวจะเป็นข่าวจะเป็นอะไรอีกครับก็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 กลัวว่าพี่พี่เขาจะแบบดูไม่ดีด้วยที่ผมใส่บ็อกเซอร์ถ่ายรูปกับ
แต่ เหมือน
จาก
เขาครับ
เหมือนตอนนี้ต่างต่างคนต่างพูดไม่เหมือนกัน
กรณีนี้ก็ทำให้แบบว่าแฟนคลับก็ ว่าพี่นุ้ยแรงพอสมควรเหมือนกันเขาก็ลอง
เขาร้องไห้เลยนะครับงานงานจริงเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ย
ใช่งานเมื่อเมื่อ
เขา
เขา
สักครู่
เพิ่งร้องไห้เมื่อกี้เนี่ย
ปล่อยโฮเลยครับ
อ๋อเมื่อกี้เลยครับ
ใช่
อยากขอโทษอะไรพี่เขาไหมครับ
ก็อยากขอโทษจริงๆครับถ้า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 ผมทำอะไรที่ไม่ดีแล้วก็หรือว่าผิดไม่ควรไปแต่ว่าผมต้องขอโทษจริงๆครับเพราะว่าตอนตอนตอนในงานผมก็ยังไม่ไม่ได้ทราบเรื่องอะไรเพราะว่า พอพอหลังจากที่พี่เขาขอถ่ายรูปแล้วบอกว่าผมยังใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวก็ลงมานั่งคุยกันปกติครับก็มาบีฟงานกันเพราะว่าพี่ก็เป็นพิธีกรใช่ไหมครับเขาก็มาบอกว่าเออเนี่ยวันนี้จะมีคำถามอะไรบ้างอะไรยังไงเขาก็มานั่งบีฟให้ผมก็เลยบอกว่ามันเยอะไงครับผมเลยบอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นุ้ยช่วยช่วยช่วยด้วยนะครับบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจมส์ครับแล้วอย่างนี้จะมีวิธีการตกลงกับแฟนคลับยังไงบ้างครับว่าอย่าอย่าอย่าตรงนี้แรงๆเพราะมันทำให้เราเดือดร้อนเหมือนกันนะ
คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องระวังการคอมเมนต์ใช่
ครับก็จริงๆแล้วก็ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากมากกว่าครับก็ก็อยากให้ถึงแบบว่าเรื่องมีมีเรื่องอะไรกันเลยก็ผมก็ยังไม่อยากให้ถึงขนาดนั้นครับอ่า
แต่เหมือนตอนนี้เหมือนต่างพูดกันคนละเรื่องกันแบบต่างโน้นก็บอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพูดไม่ตรงกัน
ก็ไม่ไม่ทราบจริงๆครับเพราะว่าเหตุการณ์จริงๆก็ก็มีประมาณนี้จริงๆครับ
ถ้ามีโอกาสเจอพี่นุ้ยอีกครั้งนี่จะมีการพูดคุยยังไงกันไหม
พูดคุยแน่นอนครับพูดคุยแล้วก็ก็อยากจะขอโทษพี่เขาจริงๆครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีมีเรื่องอะไรที่เข้าใจผิดกัน หรือว่าทำทำให้พี่เขาไม่สบายใจนะครับครับ
และในส่วนที่พี่มดดำเขาออกมาพูดนี่เราจะเคืองพี่เขาบ้างไหมคะที่เขามาพูดว่าผู้จัดการแบบนี้ค่ะ
ก็อยากจะขอโทษ ไม่ไม่เคืองครับไม่เคืองครับเพราะว่าก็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 เป็นเรื่องเรื่องของที่เขาเอามาเอาเอามีมีมีสิ่งที่เอ่อเอามาเป็นเป็นเรื่องเรื่องที่พูดคุยกันมากกว่าครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผมได้รับชิ้นงานมากกว่า
อยากให้ช่วยสรุปประเด็นของพี่นุ้ยสุจิราหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆแล้วผมว่าประเด็นของพี่นุ้ยก็ก็น่าจะเป็นเรื่องของความอ่าความเข้าใจผิดกันมากกว่าครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมอ้วนด้วยแหละผมก็ถ้าถ้าถ้ามีปัญหาอะไรผมก็อยากอยากจะ อ่ากราบขอโทษพี่เขาจริงๆครับ
อ้าวน้องบอกว่าน้องอ้วนขึ้นแต่ทำไมหน้าน้องดูเรียว
น้องว่าไม่
หืม
เจมมาหรือเจมจิเมื่อกี้
เจมมาไอ้ยเจมจี
ทำไมนะดูเดิมแรมมะ
ดูเรียวแหลมๆเงี้ยเหรอ
หรอ
อย่ามาหยิบประเด็น ฉันปกป้องนะคนเนี้ย
เออปกป้องขึ้นมาอีกเห็นไหมล่ะแต่เขาก็เออปฏิเสธว่าไม่มีอะไร
รักชอบดูดูทุกตอนอืม ก็น้องก็พูดตรงดีค่ะว่าสุดท้ายแล้วจริง
อืม
ๆ เรื่องมันก็เกิดขึ้นจริงแหละ แต่ว่าก็น่าแหละ มันเป็นความแบบไม่สะดวกตรงนู้นตรงนี้ว่ากางเกงเขาคับอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่แต่เท่าเขาจริงๆนะ
ป้าเข้าใจลูกป้าเข้าใจ
ก็ถ่ายแค่ครึ่งตัวไหม
ไม่เป็นไรป้าเข้าใจ
เข้าข้างนี่พูดถึงศิลปินเกาหลีก่อน
หืม อะไร
เกาหลีถ้ามาเมืองไทยนี่เขาก็ไม่ได้นะแบบนี้เออ
ไม่ได้เกาหลีกันอย่างนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็แบบเหมือนแบบเขาเรียกว่ากาดแบบมาเป็นร้อยเลยนะ
การ ถูกแต่นี่ในฐานะที่เขามาต่างประเทศไงแต่ถ้าเขาอยู่ในประเทศเขาอ่ะเขา
เจมส์จิก็คล้ายๆ อืม
friendly นะเออกับนักแสดงคนอื่นๆหรือกับศิลปินร่วมค่ายอะไรเงี้ย
หรอ ไม่หรอกเขาว่ากันว่าผู้จัดการพยายามอยากยกให้น้องเป็นเหมือนแบบเป็นไอดอลเกาหลีที่คนเอื้อมไม่ค่อยถึง
หรอ
มันจะได้ดังค้างฟ้าและอยู่นาน
แต่คนไทยชอบอะไรคนที่อ่อมน้อมถ่อมตนถึงตัวง่าย
ๆใช่อย่างพี่เบิร์ดธงชัยอย่างเงี้ยเอะอะกอดเอะอะจูบเงี้ยน่ารักจะตาย
คุณบี้เห็นไหม คุณบี้หรืออะไรเงี้ยมันก็
อืม
เนาะไม่รู้สิแล้วว่าต้องคอยดูต่อไปละกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงดีกว่านะครับเบรกหน้าโอ้ยประเด็นร้อนประเด็นฮิต
ฮ่า นั่นสิคะ อ่ะ O M B S J A แล้วก็
ใช่นอกจากเอ็ม บี เอช เอ ก็ยังมีคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถูกต้องไล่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 กันไปนะคะ อยากรู้เป็นใครบ้าง เดี๋ยวติดตามในช่วงหน้ากับ EFM on ที วี Weekend ค่ะ
Weekend
E F M on T V Weekend. E F M on T V Weekend.
โอ้ย
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ EFM on ที วี อย่าลืมท่า Weekend
Weekend รอไม่ได้แล้วเมื่อกี้พูดถึงอ่ะสาวคนนี้ก่อนดีกว่านะครับคุณแอรินยุกตทัศน์นักแสดงของ Exact นั่นเองนะฮะวันดีคืนดีก็ทำมาก็อัพรูป
นี่ เออ ใช่ค่ะ อืม
Instagram เป็นคำพูดแล้วก็แปลปุ๊บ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 บวกกับ
Instagram ขึ้นมา บวกกับแฮชแท็กต่างๆด้วย
เหตุการณ์ใช่เหตุการณ์ต่างๆในพันธงพันทิปแล้วก็มีคุณเจนี่เนี่ยเคยมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับความรักของคุณแอริน
ใช่
เราก็เลยไงแปลแล้วก็โยงประเด็นเธอแปลสิ
อู้คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าแซ่บมากจริงๆ คือหลายๆคนอาจจะเห็นอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นรูปเดียวขึ้นหรือเปล่า เขาเอาคำมาตัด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 ต่อต่อกันหลายคำมาก
ไม่ เช่น อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนบางคนอาจจะมีอะไรกับแฟนคุณ แฟนเก่าคุณหรือสามีคุณ
เออ เออ
แต่สุดท้ายแล้วก็จะต้องมาชมคุณว่าลิปสติกคุณทาสีอะไรหรอเหมือนนึกออกปะ fake ใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เออเออเออมีอีกไหมมีอีกไหม
แล้วก็มีอีกมีอีกอันนี้แรงมากคุณผู้ชมคะพูดประมาณว่า
ทำไมทำไมทำไม
เออเนี่ยถ้าสมมติว่าคำโกหกเนี่ยนะเปลี่ยนเป็นเงินได้ฉันรู้จักคนบางคนที่ตอนนี้เป็นเศรษฐีพันล้านแล้วก็เหน็บ
แล้วเขาก็พันล้านจริงๆนะ
ใช่อ่ะเออว่ะ
<laughs> อ้าวเห็นไหม
<laughs> แล้วก็มีอีกบอกว่าขอโทษนะจ๊ะสาวน้อยแต่ว่า
อืม
ตุ๊ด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 ของเธอเนี่ยถูกใช้มาเยอะกว่า Google อีกใช่จิมิโกะของเธอถูกใช้มาเยอะกว่า
เออ จิมิโกะของเธอ
Google อีกแรงมากแล้วแฮชแท็กเหมือนประมาณว่าแบบในที่สุดคนก็ถูกแบบคนโกหกก็ถูกจับได้อะไรทำนองนี้
โอ้ตาย น่าเห็นไหมล่ะนั่นแหละนะฮะนักข่าวก็เลยจับประเด็นเพราะว่าเคยมีกรณีฮะระหว่างคุณแอรินตอนนั้นเขาบอกคุณหมูตั้ง
อืม แล้วเจนนี่ไปโฉก
แล้วก็โดนคุณเจนนี่ปาดหน้าเค้กไป
อ
สวยๆเลิศๆเชิดๆเลยค่ะเอ๊ะ
ื ม ค่ะ
เล่าสิคุณแอรินที่โพสต์เนี่ยพูดถึงเธอหรือเปล่า
พาดพิงหรือเปล่าตัว่
ใช
หมายถึงใครยังไงคะ
ก็ ไม่ไม่ได้พาดพิงใครเลย แล้วก็จริง ๆ แล้วมันมันไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย ถ้าใครเนี่ยที่ตาม Instagram แอลจะรู้ว่าแอลจะโพสต์อะไรแบบว่า แบบแบบโพสต์ quote จากหนังหรือว่าเป็นแฮชแท็กแบบว่าคือพูดแบบแก๊งสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นประจำอยู่แล้วไม่มีอะไรเลยจริง
อ่าแต่อันนี้มันเหมือนแบบมีดาราหลาย
ๆค่ะ
ๆ คน
มาคอมเมนต์จริงๆเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาไม่ต้องอย่าดึงเขามาเกี่ยวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเป็นพวกที่สนิทเพื่อนๆกับเพื่อนๆหรือพี่ๆที่สนิทเนี่ยเขาก็จะทราบแล้วว่าแอนเนี่ยจะโพสต์ไอ้จะโพสต์อะไรแบบนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วคือจะมีว่นเวอร์อะไรของตัวเองมีโกรธบ้างมีเหวี่ยงบ้างมีเศร้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นคนชอบ
เออ อือหือ
save รูปอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วอันนี้เห็นว่ามันด่าเจ็บดีอะไรอย่างงี้ก็เอามารวมกันขำๆไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วทำไมมันต้องด่าในช่วงนี้พอดีล่ะคะ
คงคงผิดเวลาหนูแล้วล่ะหรือว่าผิดเวลาค่ะอย่า
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ด่าเจนนี่
ไม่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 ได้พาดพิงถึงใครค่ะก็อย่าอย่าเอาไปไปเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นเลยบุคคลที่สามเลยค่ะจริงๆ
เพราะว่าหลายคนเขาก็พอทราบมาว่า เหมือนแบบว่าทางแอรินก็ไม่ค่อยถูกกับทางเจนนี่ไง
เรื่องมันนานแล้วอะค่ะคือโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรื่องเก่าๆอย่าอย่าเอามาพูดอีกเลยดีกว่าค่ะไม่มีแล้ว
แต่ก็เหมือนแบบมีหมูตั้งมีหลายๆคนมา
เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือเวลาเราโพสต์เราก็ไม่ได้จะปรึกษาใครอยู่แล้วนะคะก็โพสต์ตามอัธยาศัยตามอารมณ์ไม่มีอะไรเลยค่ะจริง
แต่พอเราโพสต์ออกมากระแส feedback มันกลับมาแรงเหมือนกัน
ๆโอ้ตกใจคือก็ลบเลยวันนั้นก็ลบเลยคนคนก็บอกว่าเออลบแล้วยิ่งดูมีพิรุธหรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่เดี๋ยวมันจะยิ่งยาวเดี๋ยวจะยิ่งเป็นเรื่องคือไม่อยากมีเรื่องกับใครไม่ได้อยากมีอะไรเลยไม่อยากมีข่าวไม่อยากมีกระแสอะไรทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้จะพูดไงมันมันทำไปแล้วมันเกิดไปแล้วอะค่ะก็ก็อะไรที่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ขอโทษด้วยแล้วกันแล้วก็จะไม่มีอะไรแบบนี้อีกแล้วกันนะคะแต่ก็ Instagram มันก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆของของเราส่วนตัวของเราที่เราสามารถโพสต์อะไรของเราบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะที่มันเป็นส่วนตัวบ้างแต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นโซเชียลมีเดียเราก็ควรระ วังมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากบอกเขาเลยไหม
ฝากบอกใครอะคะ
ที่คนเข้าใจว่าเราโพสโพสหาเขา
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ ก็อย่าอย่าเข้าใจกันผิดไปอย่าคิดกันไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็พูดแค่นี้แหละไม่มีเลย <laughs> อย่าให้พูดมากเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกันใหญ่ค่ะ
ส่วนตัวคือเรามีได้ทราบข่าวของเขาบ้างไหมคะช่วงนี้
เออก็ได้ยินมาบ้างค่ะ แต่อย่าอย่าพูดถึงอย่าพูดถึงเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ไม่อยากเกี่ยวข้องค่ะ
ปฏิเสธ
เธอว่าเขาพาดพิงปะ
พลาด
แน่นอน ฉันชอบตรงที่เออตรงๆเลย
<laughs> พลาด
ถามฉันบ้าง
พลาดมาพลาดมา
พลาด
เออ
พลาดอย่างนี้เลยพลาดอย่างนี้เลย
ใครจะบอกว่า อ๋อ ใช่ค่ะ ดิฉันหมายถึงเขาแหละค่ะ
แล้วคือด้วยความที่วันเวลามันแบบมันใกล้เคียงแล้วมันได้มากแล้วก็มี
ใช่แล้วบวกกับเหตุกงเหตุการณ์ไหม
คุณเอ้ยแล้วมีคุณปูปรยา มีคุณหลิวมนัสว
เออี
มีแบบ
ฉันก็ไปกดไลค์
คุณวิกกี้อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาคอมเมนต์กันด้วย
เออ เราก็ไปกดไลค์นะ
เราก็เหมือนกัน
เออ
ไม่อยากจะโบ
สนุกจังเลยเนาะ
อืม
มันต้องมีเรื่องราวสนุกอีกใช่ว่า
มันมีอะไรสนุกกว่านี้ เพราะว่าข่าวต่อไปค่ะ
อืม
คุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
มาแล้ว หลังจากที่วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมเมื่อวันพฤหัสเขาก็แถลงข่าวเรียบร้อยนะครับ
ใช่
ที่บ้านอัศวเหมที่สมุทรปราการ
ค่ะ อืม
ตอนแรกเราก็สงสัยแถลงข่าวนัดแถลงข่าว ไม่นัดที่โรงแรม ออกคู่ด้วย
อืม
แล้วก็ไปแถลงข่าวที่บ้านฝ่ายชาย แสดงว่าไม่ธรรมดาละ
แล้วก่อนหน้านั้นวันหนึ่งคือเขาก็คุณเจนนี่ก็ไปกด
อืม
follow
ใคร
คุณเอ่อคุณเอ๋นี่แหละ
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่า เอ๊ะ เขาจะแถลงข่าวเรื่องอะไรกันอย่างนี้
ใช่ และล่าสุดเช้าลุกขึ้นปุ๊บ
อืม
คุณใหญ่อำมาตย์ก็ปาดหน้าเค้กเอารูปลง
ใช่
แป๊บเดียวปุ๊บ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 
เก้าโมงเก้าโมงเก้านาทีไงพี่
ลบไม่ทันแล้ว ลบไม่ทัน
ทุกคนเลยรู้เลยว่า อ้าวโถเอ้ยแถลงข่าวเรื่องการจดทะเบียน
ถูกต้องและวันนี้นะฮะเราก็มีเสียงในการที่แถลงข่าวสัมภาษณ์นะฮะที่บ้านอัศวเหมระหว่างคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณแล้วก็คุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมนั่นเอง
อืม ใช่แล้วนะคะ มีมาให้ชมกันด้วยเผื่อใครที่พลาดไป หรือว่าใครที่ไม่ได้พลาดมาดูความหวานของคู่นี้กันอีกสักครั้ง
ใช่ ดูรัศมีของคุณเจนนี่
โอ้โห
คุณนายจับทันที
โอ้โห คุณนายพันล้านหมื่นล้านนะ
ไม่ธรรมดาและทำไม
เออ
ตีตราด้วยทะเบียน
เออ
นี่
ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะครับก็ขอเรียนกับ ท่านสื่อมวลชนนะครับท่านทุกท่านนะครับว่า ตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีนะครับที่ ผมได้แต่งงานกับคุณตู่นะครับผมก็ไม่เคยออกมาแถลงข่าวนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็คิดว่า เป็นครั้งสุดท้ายนะครับในชีวิตที่จะต้องออกมาแถลงข่าวในเรื่องของ ครอบครัวนะครับ ตลอดระยะเวลานะครับ ที่ผมเองนั้นได้ทำหน้าที่นะครับความเป็นพ่อนะครับแล้วก็ น้องเพลงนี่คือดวงใจนะครับของของผม นะครับแล้วก็ตัวผมเองนั้นเนี่ยก็ ไม่ได้อยู่บ้านนะครับไม่ได้อยู่กับคุณตู่เนี่ยมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมเองนั้น ไม่ได้จดทะเบียนนะครับกับ คุณนันทิดานะฮะอันนี้ก็คือ เป็นเรื่องของครอบครัวนะครับที่ไม่เคยที่จะต้องออกมานั่งพูดนะครับกับทางสื่อมวลชนณวันนี้เนี่ยผมมั่นใจนะครับในความรักของผมนะครับ ผมได้จด ทะเบียนสมรสกับคุณเจนนี่นะครับ เก้าโมงเก้า เก้านาทีนะครับเมื่อเช้านี้เรียบร้อยนะครับ
ก็จริงๆในต้องขอบคุณพี่เอ๋ด้วยค่ะที่ ที่เข้าใจในจุดที่เจนนี่เป็นอยู่นะคะแล้วก็ ต้องขอโทษนะคะที่ก่อนหน้านี้เจนนี่ไม่ได้บอกความจริงกับทุกๆคน
ก็ อันนี้ต้องขอเรียนนะครับว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย ผมเป็นคนขอร้องนะครับเจนนี่นะครับว่า อย่าพึ่งนะครับเพราะในเมื่อผมเนี่ยต้อง ต้องเคลียร์หลายๆหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมต้อง คุยกับคุณตู่น้องเพลงนะครับแล้วก็คุณแม่ นะครับสุดท้ายก็คือคนที่ผมรักที่รักและเข้าเคารพที่สุดก็คือคุณวัฒนาสวเหตุ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ ผมว่าพี่น้องสื่อมวลชนคงจะมีคำถามอยู่ในใจ ว่า มีน้องหรือเปล่า นะครับขอยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีเพราะว่าใบนี้เป็นใบที่ให้ไปตรวจตอนเช้านะครับ ว่าไม่ได้มีบุตรนะครับ
ตัวนี้นะครับ ตัดหน่อยครับตัด ขวาด้วยครับขวา
เนี่ยถามนิดนึงความประทับใจที่ทำให้เกิดความรักกับเจนนี่คืออะไรอะคะ ความประทับใจในตัวน้องค่ะ
คุณเจนนี่เป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนน่ารักนะครับแล้วก็ เอ่อ เป็นคนที่ผมคิดว่า ผมคงนอนหลับอยู่ด้วย ทุกคืนได้อย่างมีความสุข
เจนนี่ถามคำถามเดียวกัน
ที่เป็นประทับใจประทับใจอะไรกับเจนนี่
คนอาจจะมองว่าพี่เอ๋ เป็นอีกภาพหนึ่งเลยนะคะแต่ว่า สำหรับเจนนี่แล้วนะคะพี่เอ๋เป็น เป็นคนที่อบอุ่นนะคะใจเย็นแล้วก็ คิดทุกอย่างอย่างรอบคอบค่ะเพราะฉะนั้น ชีวิตต่อจากนี้ไปก็ ก็ต้องดูกันอีกทีอะค่ะว่า ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เอ๋มากๆอะค่ะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ สำหรับวันนี้ด้วยค่ะ
จะมีกระแสข่าวในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าเหมือนเจนนี่กับพี่ตู่รู้จักสนิทกันมาก่อนนะคะที่ทำให้ทำลายความสัมพันธ์เจนนี่กับพี่ตู่ไหมคะหรือว่ายังไง
เจนนี่ได้มีการพูดคุยกับพี่ตู่แล้วนะคะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดเนี่ย ขอให้มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวแล้วกันนะคะขออนุญาตจริงๆ
สำหรับจดทะเบียนนี้มีสินสอดอะไรไหมคะ
มีครับ
เจ็ดจุดแปดกะรัต พี่เอพี่เอครับเจนนี่ครับอันนี้เป็นแหวนเพชรไม่มีเพชร
เป็นทองเป็นทองขายเรียงป่ะคะ สินสอดเท่าไหร่คะหลายคนจับตามอง
ก็ชีวิตพี่อ่ะ
<laughs>
ชื่นมื่นอุ๊ยเธอใส่ชุดสีเดียวกับเขาเลยนะหรือเธอจะมีข่าวดีหรือเปล่าเนี่ย
ก็หลายๆคนนะคะก็อาจจะเห็นพี่เอ๋ในอีกอีกภาพลักษณ์หนึ่งแต่
เออ
จริงๆพี่เอ๋อบอุ่นค่ะ
ใช่แต่พี่เอกงี้เป็นภารักแต่งหญิง
<laughs> โอ้ยถ้าเห็นเป็นเธอฉันก็ไม่ไหวแล้วแหละ
เออน่ะเห็นไหมก็เรียกได้ว่าจบมาเรื่องนี้จบเลยนะจริงๆออกมาอย่างเงี้ย
โอ้ แต่ก็ยังมีคนแบบพูดพูดกันอยู่ว่าเออ
คือมันก็ยังมีเรื่องจุกจิกนู่นนั่นนี่อีก
เออแล้วพี่ตู่นันทิดาว่ายังไง
ใช่แล้วพี่ปู่ว่ายังไงแล้วใครคุณโยยศวดีว่ายังไงอีก
เออน้องเพลงล่ะเป็นยังไง
อืม
ท้องจริงๆหรือเปล่าอีก
ก็มีหลายกระแสอาทิตย์หน้ายังคงเป็นเรื่องราวนี้ต้องมี
อืม ใช่ น่าจะเป็นมหากาพย์ยาวไปถึงสิ้นปี
ถูกแต่พรุ่งนี้มีอีกมีสกู๊ปใครที่ยัง
อืม ทำไม อืม
ไม่เต็มอิ่มระหว่างคุณเจนนี่กับคุณเอ๋ชนสวัสดิ์พรุ่งนี้มีสกู๊ปนะฮะกับ EFM on ที วี Weekend
ใช่แล้วนะคะแล้วจะบอกเลยว่าสกู๊ปของเราเด็ดกว่าที่อื่นแน่นอนพูดเลย
ถูกอ่ะวันนี้ซันเดย์แล้วก็น้องดาวลาไปก่อนครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เหมือนเดิมเวลาเดิมแบบนี้ทาง Green Channel วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ